วันนี้เป็นวัน ขึ้นปีใหม่ คือส่งท้ายปีเก่าแล้วคือรับต้อนรับต้อนรับปีใหม่ ใน ปีถีขึ้นปีใหม่นี้ อาตมาขออำนาจบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยทั้งสามประการ จงดลบันดาลให้เราท่านทั้งหลาย ประสบแต่ความสุขความเจริญความร่มเย็น ด้วยอายุวันนาสุขาภละและหน้าที่การงานทั้งปวง สิ่งใดที่ยัง ยังค้างค้างอยู่ ก็ขอให้งานทั้งหลายให้หมดสิ้นไปให้ชนะ ต่อหมู่มารทั้งปวง ขอให้สำเร็จสมเจตนาในบารมีที่ตั้งใจไว้ ตั้งใจไว้ทุกประการ ขออำนาจบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย ในปีนี้ปีใหม่นี้ ขอให้สำเร็จสมเจตนาที่ตั้งไว้จนทุกประการ ด้วยอำนาจบารมีด้วยทานบารมีศีลบารมี เนคขมะบารมี จงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย ถึงซึ่งความสุขความเจริญด้วยอายุวันนาสุขาภละ และหน้าที่การงานตลอดกาลทุกท่าน ทุกคนเทอญขอเจริญพร